ชื่อเดิมจังหวัดพิจิตร จังหวัดพิจิตรมีชื่อเดิมหลายชื่อ ตามยุคสมัยที่เมืองรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงไป ได้แก่ เมืองสหลวง เมืองโอคบุรี เมืองชัยบวร และเมืองปากยม เมืองสะหลวง เป็นชื่อสำคัญที่สุด เพราะปรากฏอยู่ในตราประจำจังหวัด สื่อถึงเมืองที่มีสระน้ำใหญ่ และอุดมสมบูรณ์ เมืองโอคบุรี มาจากภาษาบาลีสันสกฤตแปลว่า เมืองใต้ท้องน้ำ สื่อถึงลักษณะพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหนอง บึง และลำน้ำเล็กใหญ่ เมืองชัยบวร เป็นชื่อที่ใช้เรียกในบางยุค หมายถึง เมืองที่งดงามและรุ่งเรือง เมืองปากยม เกิดจากที่ตั้งเมืองอยู่บริเวณปากแม่น้ำยม จึงใช้ชื่อเพื่อบอกตำแหน่งภูมิศาสตร์ พิจิตรเป็นเมืองเก่าแก่ที่ผ่านหลายยุคหลายสมัย จึงมีหลายชื่อสะท้อนทั้งภูมิประเทศและความเจริญในแต่ละช่วง จนกลายมาเป็นพิจิตรในปัจจุบัน ซึ่งแปลว่า งาม หรือ งดงาม ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ